เกือบแล้ว
สิบห้าที
โอเคได้เลยครับ
หาข้าวกิน
ไหลมาแล้ว อ่ะเริ่มเลย
ก็ครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เข้ามาก็ อยู่กับเราอีกแล้วนะครับกับแจ็คแล้วก็ปอนนะครับผมวันนี้เราอยู่กับรถ
ปอนครับ
rare item ทั้งทั้งสองคันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดู detail อีกทีหนึ่งวันนี้ก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับผมใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปได้เลย
แชร์ได้เลยครับ
นะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรเนี่ยในระหว่างไลฟ์นี่ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะตอบทุกคำถามเลยนะครับผม อ่าใครสนใจคันไหนก็ สอบถามเข้ามาได้ในไลน์นี้เลยนะครับผม โอเคก็
โอเค ไปดูรถเลย
เดี๋ยวตอนนี้คนดูมากี่ล้านคนแล้วครับตอนนี้ เข้ามากันประมาณ
ร้อยล้าน สามร้อยล้านครับ
สามร้อยล้านได้ยังครับคนดู เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าคนเข้ามาดูกี่ร้อยล้านโอ้โหสามร้อยล้านแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหสี่ร้อยล้านแล้ว
สามร้อยล้านคน
ขึ้นมาสี่ร้อยล้านคน แล้วก็
คนดูท่วมท้น
ไปห้าร้อยล้านคนแล้วตอนนี้โอ้โหสุดยอดนะท่วมท้นจริงๆสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์เรานะครับตอนนี้ เอ โอเค
อ่ะ
มาครับเดี๋ยวเรา
เริ่มจาก
เปิดที่คันแรกก่อนเลยไม่ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับใครในระหว่างนี้ใครมีคำถามก็ถามเข้ามาได้เดี๋ยวเราจะคอยอ่านคอมเมนต์นะครับ ด้านหลังของผมนะครับด้านด้านซ้ายผมมือมือผมอันนี้นะครับต้องบอกว่า คันนี้แรงมากๆนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคันเดียวเลยที่ไมล์น้อยที่สุดในตลาดแล้วต้องบอกว่าไมล์น้อยกว่านี้หาไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็การันตีว่าไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่า rare item เนี่ย rare ยังไงเดี๋ยวเราไปดูครับคันนี้เนี่ยชื่อรุ่น GLC สองห้าศูนย์ Coupe AMG Plus นะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น gen สุดท้ายของของสองห้าศูนย์ที่จะเปลี่ยนมาเป็นสองสองศูนย์แล้วแล้วก็เป็น
ใช่
gen สุดท้ายที่ออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆก็ตามที่อยู่ในรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป present ทีละจุดเลยดีกว่าว่าอะไรที่มันเต็มบ้างนะครับเดี๋ยวเราเจาะ detail ลึกก็ระหว่างนี้ให้ตากล้อง pan ดูรอบคันไปก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับต้องบอกว่า ผู้คนอาจจะยังไม่รู้นะว่าตัวนี้มันมัน Plus แล้วมันดียังไงเดี๋ยวเราจะบอกครับว่ามันดีตรงไหน
เดี๋ยวบอกให้เลยว่ามีอะไรที่พิเศษกว่า
เออ บอกว่า
รุ่นอื่น
ไฮไลท์ที่สุดเลยดีกว่าคันนี้ต้องบอกว่าราคาก็ไม่ถึงสองล้านนะได้เป็นเจ้าของ GLC Coupe แล้วแล้วก็
ใช่ครับ
เป็นตัว Coupe นะไม่ใช่ตัว SUV นะแล้วก็ได้ตัวสองห้าศูนย์ที่มันสุดหายากและไมล์น้อยที่สุดในตลาดขนาดนี้นี่ หาไม่ได้แล้วจริงๆครับตอนนี้ Benz Motor Mall เราหามาให้แล้ว
ใช่ เลย
นะครับ อ่า Benz Motor Mall ไม่ เรามีคันนี้อยู่นะครับผม ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะ detail แรกกันก่อนดีกว่าครับด้านหน้าเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่า แน่นอนครับตัวนี้มี Distronic มาให้แล้วเหมือนกับตัว
อืม รู้ที่โลโก้
Facelift แล้วอ่าปกติมันจะเป็นโลโก้ดาวจมธรรมดาที่ไม่มี
อ่า
Distronic นะครับตัวนี้พอมันเป็น Plus เนี่ยมันได้ Distronic ตัวนี้มานะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับกล้องรอบคัน
กล้อง รอบคัน
อ่ากล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็น Diamond Grille แล้วนะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น AMG Plus นะครับตัวนี้ก็ได้กระจังหน้าแบบตัวท็อปสุดมาพร้อมกับแบตโลโก้ Mercedes-Benz นะครับความเป็น Benz แบบตะโกนเลยนะครับเรียบๆแต่ดูแพง ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับตัวนี้ก็ท็อปสุดแล้วปรับสูงต่ำออโต้มีไฟ Daytime Running Light ปรับได้ออโต้หมดเลยนะครับ
ไฟสูงออโต้ก็มีให้อ่า
ท็อปที่สุดแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี พวก part โครเมียมรอบคันนะครับตัวนี้ เซนเซอร์ก็มีรอบคันนะครับไม่ต้องกังวลผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี
ใช่ครับ
นะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็ก เอ เอ็ม จี แบบพิเศษนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะครับผม สิบเก้า หรือ ยี่สิบ อ่ะนี่ อ่า ยี่สิบอ่าล้อแม็ก
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ นะครับ โทษทีครับ อันนี้ข้อมูลผิดขออภัยก็ล้อแม็ก ยี่สิบ รัดด้วยเบรก Mercedes-Benz โลโก้ใหญ่นะครับ ตอนนี้ปั๊มปั๊มมีโลโก้ Mercedes-Benz
เลยจานเบรกใหญ่มากอ่า
อ่าจานเบรกรูระบายความร้อนอะไรนี้จัดเต็มสุดๆนะอ่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับ อันนี้คือออปชั่นเต็ม
ใช่
บันไดข้างนะครับ แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของ GLC Coupe แล้วก็ GLC ของ Benz เลยก็ว่าได้นะครับ อ่าแล้วก็กล้องรอบคันเนี่ยมีที่กระจกอยู่แล้ว กุญแจ keyless เป็นสี two-tone นะเขาบอกว่าเป็นแบบโครเมียมตัดกับสีตัวรถอ่า
เป็นโครเมียม ได้สี่บานด้วยนี่ครับ
อ่าสี่บานเลยไม่กักเลยนะครับตัวนี้เป็น plus นะครับล้อแม็กก็เหมือนกันทุกทุกล้อเลยนะครับ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี แล้ว แล้วก็ตัวเนี้ยได้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ใครตามหาเนี่ยตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อ
โฟม
เป็น GLC สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้บอกว่าเป็นเบนซินนะ ไม่ใช่ดีเซลนะครับ ลูกค้าอย่าเข้าใจผิดนะครับ ตัวนี้เบนซินก็ขับแรงขับดีประหยัดน้ำมันนะโฟร์เมติกด้วย
ใช่
ด้านท้ายฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ ใหม่ขนาดคิดว่า
โอ้เนี่ยไม่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แกะออกเลยอ่ะนี่
ยังไม่ได้แกะยันอันนี้เลยอ่ะ
นี่ก็ยังไม่ได้แกะออก
ไปหามาจากไหนครับเนี่ยว่าประหยัดขนาดนี้ โหกิฟเลย
อุปกรณ์ให้มีครบมี book มีคู่มือ First Aid Kit ทุกอย่าง อุปกรณ์ครบนะครับ
อ่า
มี kick sensor ให้ให้ด้วยไปเปิดไปปิดใช่
อ่า แต่ต้องมีกุญแจที่ตัวนะอ่า นี่ก็เปิดปิดไฟฟ้า เออ
อ่า
ใหม่กว่านี้หามาให้ผมหน่อย ผมอยากขายมากเลย หามาครับลูกค้ามีก็หามาได้นะตอนนี้ผมก็เอา
<laughs> ใช่
ร้านเราเนี่ยบอกว่าหารถแร่ๆ
หายากมากคันนี้
สภาพดีๆ หายากมาให้ตลอด
อ่ะ
ครับ ก็
ประมาณนี้
GLC สองห้าศูนย์
อ่าสองห้าศูนย์
นะครับ โฟร์เมติก ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วตัวนี้เป็น coupe ออกใหม่ตอนนั้นก็ สี่ ล้านกว่าแน่นอนคันนี้ นี่ก็ไม่ถึง สอง ล้านแล้ว เดี๋ยวเรามาเฉลยราคาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดู detail ด้านในบ้างดีกว่า อ่า detail ด้านใน ด้านในเนี่ยเปิดมาสิ่งที่เจออย่างแรกนะครับเบาะปรับ memory สามตำแหน่งเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับเอนนอนรองน่องอะไรเงี้ยมีหมดนะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะหนัง Nappa สีดำแบบนี้เลยครับ ดูแลรักษาง่ายแน่นอน แล้วก็ เบาะสภาพดีมากนะ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้รักษามากๆนะครับสำหรับเบาะคันนี้นะครับเดินด้ายสีเทานะครับผมแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย AMG นะครับ ตัวนี้ไมล์เนี่ยแตะถนนเพียง สามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ บอกว่า น้อยที่สุดในตลาดณตอนนี้แล้ว
หาได้ที่ไหนอีกอะวิ่งน้อยมาก
อ่า แล้วก็ตัวนี้มี Head Up Display ด้วยนะครับ ต้องบอกว่า ออปชันเนี่ยจัดเต็มแบบว่า Head Up Display พวงมาลัย AMG นะครับ ตัวนี้ พวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ อ่า ออปชันจัดเต็มปรับไฟฟ้าเสียงเครื่องเงียบนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ นะครับ หน้าจอก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ซอฟต์แวร์ตัวใหม่ละ กระจกตัดแสงออโต้นะครับ แอร์ปรับอะไรได้หมดเลยนะครับ เกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไฟหน้าออโต้ push start นะ ตัวนี้ push start แล้วกล้อง สามหกศูนย์ Head Up Display ที่กระจกเรามีมาแล้วนะเนี่ยมี Head Up Display เนาะ กระจกตัดแสงออโต้มีไฟที่กระจกตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับผม เครื่องเสียงเนี่ยสำคัญเลยครับ Burmester ที่บอกไปเมื่อตอนเปิดเข้ามาก็จะเป็นอะไรที่เด่นชัดมากๆนะครับ แล้วก็มี touchpad นะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อ่าคอนโซลกลางที่วางแก้วน้ำนะครับ มีที่จุดบุหรี่อะไรมีครบหมดนะครับโซนกลางมีพอร์ตชาร์จแบตด้วยนะครับ แล้วก็ด้านบน ด้านบนนะมาพร้อมกับ ซันรูฟนะเออซันรูฟนี่เปิดได้นะเปิดให้ดูหน่อยหนึ่งเออ ซันรูฟมาแบบนี้เลย จัดเต็มนะครับ เปิดปิดได้เออนี่เลย ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เพราะว่ามีม่านด้วยนะครับอ่าม่านเปิดปิดได้ปกติเลย อ่าประมาณนี้เบาะคู่หน้าก็ไฟฟ้าเหมือนที่บอกไป เดี๋ยวลองดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า อ่า เข้าด้านหลังเลย อ่า นี่ครับ ด้านหลัง
ไปนี่
ดูได้เลยครับ
ลองลองนั่งนะ
โอเค
เหลือเฟือพื้นที่วางขา
สบายสบายนะครับสำหรับรถคูเป้
สบายแอร์หลังมีให้
แอร์หลังมีให้ไม่ร้อนอยู่แล้วนะครับผม
มีไฟส่องด้านหลังไฟอ่านหนังสือให้นะครับ
อ่า
ทั้งสองฝั่ง
ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้กับไมล์เพียงสามหมื่นกว่าโล
แอร์ออโต้สี่เอ้ย กระจกออโต้สี่บาน
อ่า
มีจุด ISOFIX ยึดเบาะ car seat ได้นะ
ครบหมดแล้วนะครับออปชั่นที่จำเป็นที่ใช้งานได้ก็
มีครบทุกอย่าง
mix มาให้อยู่ที่คันนี้คันเดียวละ
ใช่
เดี๋ยวเรามาสรุปค่าตัวของน้องกันดีกว่า แล้วก็รายละเอียดของปีรถนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน
โอเค
นะครับ
ครับ
โอเค คันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ต้องบอกว่า น้องเนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบแปด
สิบแปด
นะครับผม ต้องบอกว่ารถปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์เพียง สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไมล์น้อยสุดในตลาดนะครับ เจ้าของนี่รักษากริปอย่างกับรถป้ายแดงเลย ออกใหม่นี่ สี่ ล้านกว่า ตอนนี้
ใช่
คุณได้เป็นเจ้าของ GLC Coupe คันนี้ครับ ตัวพัดนะครับ ต้องบอกว่าตัวพัดนะหายากกว่าตัวธรรมดาด้วย ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ต้องบอกว่า
ถูกมากครับ
ในราคาไม่ถึง สอง ล้านได้เป็นเจ้าของ SUV Sport Coupe แบบนี้นะครับ ก็ออกใหม่สี่ล้านน่ะ คุณไม่เอาเหรอ เหลือเหลือล้านแปดเก้าอ่า ต้องบอกว่าประหยัดไป
หายไปครึ่ง
สอง ล้านกว่า ได้เป็นเจ้าของ GLC Coupe ไมล์น้อยขนาดนี้ แล้วก็ หายากที่สุดในตลาดแล้วจริง มีคันเดียวที่เป็น MOTOR MALL แล้วครับ ตอนนี้บอกมีคันเดียวจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
อ่า ก็ประมาณนี้ใครสนใจกลัวไม่ทันรีบโทรมานะครับ เราก็มีแอดมินหลังบ้านมีคอยตอบลูกค้าอยู่นะครับ หรือใครจะเข้ามาดูนะเข้ามาดูเสาร์อาทิตย์ช่วงหยุดยาวนี้ก็ทักมาได้นะครับ ก่อนที่รถจะไปนะไปไว้แน่นอนคันนี้ confirm ครับ เดี๋ยวเราไปดูกับอีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับอีกคันหนึ่งก็จะเป็น GLC สองสองศูนย์
อ่ะ มาดูคันนี้
ดี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Facelift แล้ว
น่าลองดู
จะเห็นว่าหน้าตาก็จะ
ต่างกันคล้ายๆกันไม่ต่างกันมาก
คล้ายๆกัน อ่ามีความคล้ายๆกัน
อ่ะเดี๋ยวตากล้องลองแพนไปดูความแตกต่าง
อ่า
เป็น GLC สอง สอง ศูนย์ ดี นะตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ แต่ว่าเป็น AMG Dynamic เป็น
อ่า
AMG เหมือนกัน
ต้องบอกว่า
ดูด้วยว่าชุดแต่งเนี่ยครับ AMG Body Styling เหมือนกันมีโครเมียมให้ยาวมาซ้ายไปขวาเลย
อ่า ต้องบอกว่าท็อปสุดของดีเซลแล้วรุ่นนี้อ่าท็อปสุดๆอ่ามี Distronic มาเหมือนกันอ่า
อ่า ใช่ กล้องรอบคันเนี่ยกล้องรอบคันมีให้อ่า Distronic มีให้แล้วก็
Diamond Grille เหมือน กัน
Diamond Grille ไฟหน้าก็ตัวท็อปเหมือนกัน ตัวนี้เป็น Multi Beam แอล อี ดี ครับ
แล้วต้องบอกว่าไฟหน้า benz น่ะมันท็อปทั้งคู่นะไม่ได้แบบว่าใครท็อปใครแต่ว่าพอเปลี่ยน
ใช่
gen เปลี่ยนโฉมอ่ะมันก็จะมีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกันแต่มันจะเป็นท็อปของรุ่นนั้นๆนะครับ
ใช่ ครับผม
อ่า เดี๋ยวไปดูด้านล้อแม็กว่าไงวะล้อแม็กอ่า
มาดูด้านข้างอ่ะตัวนี้ เป็นล้อ AMG
ขอบสิบเก้าครับตัวนี้
ลายใหม่ของ สิบเก้า ครับ
อ่าเป็นลายลายดาวนะครับต้องบอกว่าเป็นลาย Mercedes เลย
Mercedes ตัวใหม่ก็จะเป็นลายแบบนี้สวย
อ่าเห็นปุ๊บรู้เลย รถอะไรก็แล้วแต่เห็นล้อปุ๊บนี่ก็รู้เลยว่าเป็น
เป็น
benz แน่นอน
benz แน่นอนเลย
อ่า กล้องรอบคันก็กระจกก็จะมี
กล้องรอบคันมีให้กล้องอ่า
อ่า
แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ มี blind spot ให้ keyless มีทั้งหมด สี่ บานอ่ามือจับประตูก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นโครเมียมกับสีตัวรถเหมือนกันบันไดข้างตรงนี้นะครับ
อืม ดูโทน benz นี่เขาใจมาให้ keyless สี่บานเลย
keyless สี่บาน
อ่าแล้วก็เอกลักษณ์ของ
มีครบเลย
GLC ก็จะต้องเป็นบันไดข้าง
ใช่
เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
อ่ะมาดูข้างหลังกัน
ด้านหลังก็ SUV นะ SUV ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
SUV ก็จะมี space ในพื้นที่การเก็บของด้านหลังที่จะมากกว่านะครับ เป็น GLC สอง สอง ศูนย์ ดี ไฟท้ายดีไซน์จะเป็น วงวงสองวงเป็น แอล อี ดี นะครับ กล้องมองหลังมีให้เซ็นเซอร์มีให้รอบคัน แล้วก็
ฝาท้ายไฟฟ้า
ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า
อ่า
นี่ก็ยังไม่ได้แกะเนี่ย
<laughs> กิฟจริงๆอันนี้ใน
ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน
ในในระหว่างนี้ครับมีลูกค้าสอบถามเข้ามาเนาะต้องบอกว่า ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะต้องบอกว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นแล้วกันนะต้องบอกว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นของ ของคันนี้แล้วกันก็
คันนี้ใช่ครับ
ถ้าสี่ปีเริ่มที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับห้าปีก็สองจุดเก้าเก้า
ใช่ครับ
แล้วก็ที่เหลือก็จะตามปีรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูให้อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นเรทดอกเบี้ยเบื้องต้นถ้าอยากทราบเบื้องลึกเนี่ยก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม
ใช่ ครับ
แต่ก็มี
มีที่เก็บของด้านล่างได้อีก
มีลูกค้าสอบถามเข้ามาอีกบอกว่า GLC สองห้าศูนย์เนี่ยรถกี่มือครับโอ้โหต้องบอกว่ารถลำดับเดียว
มือเดียว
ลำดับเดียวเลยจากป้ายแดงนะแล้วบอกว่าพอลูกค้าซื้อไปลูกค้าได้ลำดับที่สองนะครับแต่ได้ประหยัดราคาประหยัดไป
สองล้านกว่าบาท
สองล้านกว่าบาทโอ้ รีบจองนะครับ
ใจรีบทักมาเลย
ไม่ทัน ก็สวัสดีแฟนเพจนะครับแล้วก็ลูกลูกเพจที่ดูไลฟ์อยู่ในตอนนี้ประมาณสิบสี่ล้านคน
สิบสี่ล้านเยอะมาก
อ่า สิบสี่ล้านคนตอนนี้ก็ดูอยู่
อืม ยึด จุดยึด ไอโซฟิก นะครับ ยึด car seat ได้ มีวางเบาะเด็กได้ทั้งสองคันนี้อ่ะ
ถ้า ถ้า SUV จะได้ space แต่ของเยอะอ่า
ใช่ได้ space ตรงนี้เพิ่ม
ก็เลือกเอากันชอบแบบไหน
ชอบดีไซน์หรือชอบเน้นพื้นที่เก็บของ
ต่อไปไปดูด้านในบ้างดีกว่าอ่าด้านในครับด้านใน
ไปดูด้านในป่ะ ภายในก็ เป็นตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับ แล้วก็นี่ตัว ตัวนี้ก็คือคอนโซลจะตกแต่งเป็นด้วยเป็นลายไม้สีดำมีกล่องเก็บของ อันนี้เป็น touchpad แบบใหม่ touchpad แบบใหม่ละ ดีไซน์จะสวยแล้วก็อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทกัน โอเค อ่าตัวนี้ก็จะมีหน้าจอ เป็นไหมเป็นดิจิตอลแล้ว
พาดูรถ
เลขไมล์อยู่เนี่ยสี่หมื่นหกพันโล
ตั้งนัดไว้
วิ่งน้อยมาก สี่หมื่นหกพัน โล หน้าจอตัวนี้ touchscreen touchscreen ได้ แล้วเป็นจอยาวขึ้นนะครับ หรือว่าจะใช้ touchpad เลื่อนก็ได้แบบนี้ รองรับ Apple CarPlay นะครับ สามารถใช้งานได้โดยการเสียบสาย มีระบบมีการมีระบบช่วยจอดให้นะครับผม นี่ปรับโหมด ได้หมดเลย Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual สามารถเลือกได้ custom เองได้เลยตามความต้องการนะครับ มีช่องจ่ายไฟตรงนี้ให้ กระจกมองหลังตัดแสง Blind Spot ตัดแสงได้ทั้งสามบานนะกระจกข้าง แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงได้หมดทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ไฮไลท์เลยครับซันรูฟเป็น panoramic ใหญ่บานเริ่มเลย เปิดได้ กล่องเก็บแว่นทุกอย่างมีให้ครบนี่ ใหญ่ไป โอเคเซ็นเซอร์รอบคันทุกอย่างมีให้นะครับผมแล้วก็มีนี่ Cruise Control ตรงนี้ Distronic มีมาให้ เลขไมล์น้อย ไฟออโต้ทุกอย่างอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน นี่ลืมลืมบอกมี Ambient Light นะ Ambient Light สามารถ custom ได้ Ambient Light ได้สองสีเลย นี่ แถวที่สองเหมือนคัน GLC Coupe เลย มีแอร์หลังให้ แต่ว่าเราจะได้เพิ่มมาคือ กระจกหลังคานี่ครับซันรูฟได้มีทั้งสองบานแต่ฝั่งบานนี้จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ว่าจะช่วยในเรื่องความโปร่งนั่งสบาย พื้นที่โดยสารก็เหลือเฟือเบาะนุ่มไม่มีรอยยับเลยดูสภาพ สามารถปรับเอนเพิ่มได้อีกนิดหน่อยนะครับ มันมีการปรับเอนได้อีก สองสาม เลเวลเลย นี่ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ใกล้เคียงกัน
มีมีลูกค้านะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าจะส่งต่างจังหวัดได้หรือเปล่าต้องบอกว่าเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยไม่สะดวกมาดูรถเนี่ยก็
โอ้ สบาย ก็
แจ้งได้อ่าแจ้งได้ครับก็
contact มาได้เลยแจ้งได้เราสามารถสไลด์ไปส่งให้
มีมีไฟแนนซ์บริการมีรถสไลด์ไปส่งนะครับผมก็มีเซลล์คอยดูแลอยู่แล้วนะครับก็ประสานงานกัน
ใช่ครับ
ผ่านทางโทรศัพท์ได้เนาะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของที่ร้านก็อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเองนะครับแล้วก็จัดส่งให้ถึงที่เลยนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณมากนะครับคุณคิรินพิมพ์มาว่ารถสวยมากเนาะแล้วก็
ขอบคุณมากครับ
คุณภวินทักถามว่า warranty เหลือไหมต้องบอกว่า สองคันนี้ไม่มี warranty แล้วนะแต่ว่า
ใช่
คันนี้มี warranty ที่ร้านให้เนาะเป็น warranty เครื่องเกียร์หกเดือนหมื่นโลนะครับก็อันนี้เป็น warranty จากที่ Benz Motor Mall เรา ทำขึ้นมาเองเลย
ครับเป็นรับประกันรถสภาพ
มีปัญหาก็มา ที่ร้านนะครับตอนนี้ก็เรารับประกันให้นะครับ แล้วก็คุณ
อ่าเดี๋ยวมาสรุปคันนี้ไหมเอาตอบคอมเมนต์ก่อนใช่ไหม
อ๋อ สนใจก็ Burmester เครื่องเสียงดีขนาดไหนต้องบอกว่า Burmester เนี่ยก็เป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วต้องบอกว่าดีที่สุดของ
High เป็น high-end นะพรีเมียมเป็นแบรนด์พรีเมียม
benz แล้ว อ่า ดาวต่ำสุดเท่าไหร่อ่าดาวต่ำสุด
ไม่ต้องห่วง ดาวเริ่มต้นเนี่ยเบื้องต้นจะอยู่ประมาณ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
หรือถ้าลูกค้ามีในใจเท่าไหร่ก็มาคุยกันนะครับตรงนี้
ใช่ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปคันนี้เบื้องต้นก่อนนะ
คร่าวๆเดี๋ยวให้ปอนสรุปคันนี้ก่อนนะครับผม
คันนี้คือ GLC สองสองศูนย์ ดี เป็น AMG Dynamic ปีรถคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน กิโล ก็เฉลี่ยตามปีถือว่าไม่เยอะนะ วิ่งน้อย
อืมน้อยมาก
ราคาเนี่ยพิเศษเลย สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม
ราคาถูกกว่านี้ก็ไม่รู้ไปหาที่ไหนนะคันนี้มี
ราคาถูก ไม่น้อยไม่น้อย
มีกล้อง benz ติดมาให้ด้วยนะ
อ่ายังมีกล้องให้ก็ไม่ต้อง
อ่าแค่กล้องนี้ก็สามสี่หมื่นแล้วนะสามหมื่น
กล้องบันทึกภาพมีให้เป็นแบบหน้าหลังเลย
อ่าหายากนะหายาก
ก็ไม่ต้องไปติดเพิ่มละ เป็นของ benz เอง
อ่า
อ่า จะเป็นประมาณนี้
ก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็ในระหว่างนี้ถ้ามีใครมีคำถามก็ถามเข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยว
นะครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะ
อ่าคุณกันดนัยสอบถามเข้ามาว่าตัว coupe กับตัวปกติต่างกันตรงไหนต้องบอกว่าต่างกันที่บั้นท้ายเลยครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยดีไซน์ใกล้ๆกันแต่ว่าอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนเพราะว่า
ใช่
ไลฟ์สไตล์ของคนเราเหมือนกันเนาะถ้าคุณชอบแบบ ใหญ่ๆเก็บของได้เยอะก็
เน้น space พื้นที่หน่อย
SUV เลยแต่ถ้าคุณต้องการแบบ
แต่ ชอบดีไซน์
daily use ได้แล้วก็
เดลิ
ขนของได้ระดับหนึ่งแล้วไม่ไม่แคบก็มา coupe ได้เลย
ใช่
นะครับผมประมาณนี้ก็สรุปคร่าวๆนะวันนี้เราอยู่กับ GLC ทั้งสองคันเนาะใครสนใจคันไหนเนี่ยก็มีในใจอะไรก็ทักมาสอบถามได้นะครับวันนี้ก็
ทักมาได้เลย
ประมาณนี้แล้วกันนะครับหรือใครสนใจที่ไม่ใช่ GLC สองรุ่นน่ะร้านเราก็มีรถเยอะนะลองลองแพนให้ดูหน่อยอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
มี อืม
อ่ามีตั้งแต่ S Class
S Class เอ็กซ์ สาม อ่ะตัวนี้ไฮไลท์รถแรง
รถแรงรถแรงอ่า
เอ็มสามสี่ศูนย์ ไอ แต่งเต็ม
เอไฟว์
Audi เอ ไฟว์ C Coupe
C Coupe Audi ที ที Sport สองประตูเราก็มีนะครับก็ไม่ได้มีแค่นี้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของในโชว์รูมด้านนอกเรามีเยอะเลยใครสนใจรุ่นไหนนะทักเข้ามาสอบถามดูก่อนนะครับก็
ใช่
คันไหนใหม่กว่ากันนะครับ ต้องบอกว่าใหม่ทั้งคู่แหละครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบคันไหนเข้ามาเลือกได้
ใช่
ผมการันตีว่า
สภาพคือใหม่
สภาพ
อ่า
ปี สิบแปด จริงแต่ว่าใหม่แน่นอน
สภาพใหม่แต่ต่างที่ปีเนาะอ่า
นะ ใช่ ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจคันไหน
ก็ inbox มา
ก็เข้ามาดูแล้วกันเนาะแล้วก็
เข้า inbox แล้วเข้ามาดูได้เลย
วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับรถสองคันนี้ก็แรงมากๆ
อ่าไปก่อน
ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ใช่ ครับ